คืนที่สองนะคะกำลังเมียนที่นอนกันฝนตกค่ะพี่น้องคุณนะ
Att ett handtag är löst så.
ฝนตกก็เลยจำเป็นได้ใส่ก็ต้องเอาก่อนนะคะ ห้องน้ำร่วมค่ะ ห้องน้ำร่วมเป็นห้องของแพงมันห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องครัว ห้องเฮ็ดกับข้าวมีสะดวกสบายมีห้องรับของรับแขกอิหยังทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ว่ามันบ่มีในห้องนอนคือคืนที่สองนะคะอันนี้คืนที่สาม บีบีกำลังจัดเวทียังบ่แล้วอยู่อ้วนนะ เฮ้ยเฮ้ยถอยมาอย่าไปเหยียบปลั๊กไฟแม่นะ มีตู้เก็บของมีนู่นมีนี่นะคะถ้าเอาขนของมาแล้วพ่อใหญ่อยู่ข้างนอกให้พ่อใหญ่นอนข้างล่างแม่นอนข้างล่างบีบีนอนข้างบน เอาพอใส่ของเขาขี้ข้านขนเขาขนออกก็เลยใส่กระติกวิเศษเท่านะคะ เดี๋ยวจะนั่งเอาคลิปลง
มันเหยียบได้ไหม นี่เหยียบได้ไหม
ออกออก
บันไดก็ขึ้นไม่ถึงหรอกสูงกว่านี้
โอ้ย
ขึ้นมันสระว่ายน้ำเหรอ
นี่นี่นี่ค่ะคุณมายืนนี่แล้วก็เหยียบนี่ไปนั่นค่ะ
เฮ้ยมันเสียวมันเป็น
โอ้ยมันสิเสียวหยังคะบ่เคยเห็นหอดูดาวบ่คะขึ้นไปหอดูดาวค่ะ
มันเป็นบันไดตรงมา
บินเลนอินเตอร์โรด
ไม่เอา กลัว
Nej, jag ska flytta hit.
อ๋ออ๋อ พ่อต้องป๊าป๊าต้องย้ายรถ
Det börjar regna igen.
เออ แอบแล้วแหล่งน่ะ มันได้ว่าโอเคอีสตูกันฝนตกมาค่ะ
Eh, open here. Take easy.
โอ้ยวีเวียดอันล่ะ
Ja, ja, he talk, talk me first.
อืม
He säger one handtag löst.
อืม
Take easy.
ห้องครัวห้องอาบน้ำเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะมีห้องแบ่งล็อกล็อกล็อกแต่ว่าสิแยกผู้หญิงผู้ชายแล้วเข้าไปข้างในก็สิมีห้องซอยๆอีกนะคะ ตรงนี้หน่อยเปิดประตูออกมาหันก็สิเป็นห้องครัว เฮ็ดกับข้าวห้องล้างถ้วยจานมีให้ทุกอย่าง ห้องรับของรับแขก เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งเนาะเพราะว่าฝนมันตก ไปบ่ได้ค่ะแม่น้อยก็หมุนมาทางเก้าอี้นี่ โอ้โอ้เหยียบขาเจ้าของ นี่ค่ะแถวนี้มันตรงนี้ส่วนมากเขาเจ้าจะเป็นรถบ้านนะคะรถบ้านอยู่เป็นปีๆเลยค่ะเขาเจ้าเช่าอยู่ถาวรเลยก็มีนะคะ เอ่อเห็นธงเดนมาร์กหลายเนาะพี่เนาะ ธงเดนมาร์กหลายค่ะอยู่ริมน้ำมีแต่เดนมาร์กฟรีมีแต่เดนมาร์กนี่ว่าฝั่งนั้นก็เดนมาร์กฝั่งนี้ก็เดนมาร์กมีแต่คนมาจากเดนมาร์กเลยค่ะเขาอยู่ถาวรก็ว่าได้เพราะว่าจากนี้ไปหาเดนมาร์กบ่ไกลจ้ะ ถ้าจะกลับไปประเทศตัวเองก็แค่เรามาถึงร้อยโลไหมไม่ถึงเนาะ
ไม่รู้
นะ
ไม่ถึงไม่รู้
จากเขตมามันเขียนร้อยกว่าแต่ตรงนี้มันยังไม่ถึงร้อยกว่าไงประมาณร้อยโลนะคะ น้ำบกแนมเห็นเลย เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิถ่ายเบิ่งเห็นว่าฝนมันตก ข้างนอก มีอันใดกอบน้ำแต่ว่าหมองนี้เขาตกปลาน้ำนะคะ เป็นหมองตกปลาหมองอยู่ถาวรเขานะ บางคนเขาก็มีเรือมีหยัง ก็ซ้ำว่าถาวรเขาลงหลักปักฐานนะบางคนเขาเฮ็ด อัน บ้านใหม่ข้างๆอีกนะคะคือเช่าเป็นปีมันก็จะถือพวกรถบ้านนี่พวกเฮามาปีหนึ่งเทื่อหนึ่งจังซี้เฮาก็เช่าเป็นบ้านพักอยู่เอานะคะ อาหารเช้าก่อนออกเดินทางเหมือนเดิมเหมือนเดิมไข่ต้ม ครีมคาเวียร์ขนมปังชีส บีบีก็ ซาลาเปาหมูส่วนแม่ก็จะกินมาม่า ป้าบ่กินกาแฟมื้อนี้ นางกินเป็นชา เอ้าไปหมดแล้วไปเท่าขึ้น ส่วนแม่ก็สิต้มมาม่า Alla tappar ner. Kan du tvätta? เซ็ตซ้อนให้แน่ Kan ta upp sen. Vänta. Har de gå ut allting. มันกินไม่ได้ก็เอาขนมปังทิ้งไปเลยลูกเอาแต่ไส้มันกิน แล้วก็เอาน้ำล้างๆแล้วเอาไก่อบเลยเอาไก่อุ่นเลยลูก Vänta lite, kan ta ut. มัน เป็น แซ่ มันมานะ ยังไงลูกไม่มีที่ทิ้งเหรอ
มันไม่เขาไม่ใส่ถุง
อ๋อมานี่อันนี้ให้แม่เอาอันนี้ออกก่อน เฮ้ยสามชาติก็ไม่ได้กินแล้วแต่อย่างนี้ ยังบ่ทันได้เครื่องหนึ่งอยู่มาม่า
มันบอกก็หมดแล้ว
อืม เดี๋ยวแม่ล้างอันนี้ให้ก่อน อ่ะใส่ลงมาบัดนี้ไก่ เดี๋ยวก็เช็ดตรงนี้อีกรอบนึง รอสุกก่อน ฉีกเลยลูก หนูเอาแป้งมาใส่นี้ก็ได้ลูกเอา ทิ้ง ซาลาเปาแช่แข็งบ่ไปตะกินกินแต่ใส่เอา อากาศเช้านี้ จะเฝ้าเวียนหัวด้วยพี่น้อง อากาศเช้านี้ดีดี เอาชาออกให้พ่อใหญ่กิน มันส้มแก่ๆซ้ำซองหนึ่งนี่เอาบ่อยู่ดอกสำหรับฝรั่ง พาพาลักลองก็ลูกร้อน คุณหลอกดาวมาม่าบ้าอะไร ลวกโดนลวกนั่นแต่กินแบบนี้โลดไป วิแม่มึงระวังนะลูก เดี๋ยวแม่จะมาเช็ดทีละโอ๊ยไว้นี่ก่อน มาสำรวจสถานที่ก่อนจะออกเดินทางเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบผู้ใหญ่ของน้ำเสร็จก็เดินทางต่อขึ้นห้องเขาแล้วเรียบร้อย สถานที่เล่นเล็กน้อย มันแฉะมันยางยากจ้ะเพราะฝนตกเมื่อวานนี้ นี่ค่ะสถานที่พัก ทางเขามา มีสนามไดกอล์ฟมีสระน้ำ มีทางเอาเรือลงนะคะ มันเป็นแม่น้ำใหญ่ค่ะ เป็นหมองเขาตกปลาได้ น่าอยู่ น่าเที่ยว เราจะไปต่อมื้อนี้หมายมันมื้อนี้วันที่สี่เช้าเช้าวันที่สี่แล้ว หมายมันปันมือว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขึ้นบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่สิไปทางไหนแต่ว่าแม่น้อยอยากกินแซนด์วิชเนื้อกวางพ่อใหญ่น้อยบอกอันพ่อใหญ่บอกแม่น้อยว่าเดี๋ยวจะพาไปกิน ซึ่งแม่น้อยบ่รู้เลยว่าจะไปไสต่อต้องรอถามพ่อใหญ่นะคะ ต้องถามพ่อใหญ่ก่อนว่าจะไปไหนต่อ ใจจริงอยากพาลูกขึ้นไปเบิ่งชาวเขา ของ สวีเดนแล้วแม่น้อยก็จะ บ่แม่นชาวเขาหรอกคนที่เขาอยู่เทิงภูเขาหั่นนะ เป็น ชุมชนที่เขาอยู่เทิงภูเขาแล้วเขาก็เลี้ยงกวาง แม่น้อยอยากกินแซนด์วิชเนื้อกวาง ปีที่แล้วก็ได้กินปีนี้ก็อยากกินอีกเนาะ เก่งแบกน้องย่างพุ่นน่ะเสื้อสีชมพูน้องนั่งอยู่เก้าอี้ข้างหลัง พาน้องย่าง เดี๋ยวแม่น้อยจะไป เช็ครถเช็คของขึ้นรถแล้วก็สิเดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปอื่นต่อไปเนาะสำหรับที่พักครั้งคืนที่สามก็ใช้ได้โอเค ราคาหกร้อยพักได้สี่คน เช่นเดิม เนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำไม่ได้เอาขยะไปทิ้งยังแล้วเรียบร้อยแล้ววีวีทั้งรถขนของขึ้นรถแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทาง รอแต่พ่อใหญ่เท่านั้น เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปซักไป ใส่ไปซักไปกินไป เช่นเดิม ผัดกันซัก เมื่อวานซักของบีบีกับพ่อใหญ่เมื่อนี้ก็ซักของพ่อใหญ่อย่างเดียว หนาวเหรอลูก อากาศดีจะตาย
เอ็ดองศาใกล้
ว้ายสิบเอ็ดองศาอากาศดี ใส่เสื้อกันหนาวเสยลูกข่อย นี่ค่ะหลังที่แม่น้อยนอนเนาะด้านนอกมัน มื้อเช้านี่ ถ่ายคลิปจากตรงนี้งามงามแสงอาทิตย์กำลังขึ้นตอนตีห้ากว่า ดูน้ำใสไหลเย็นจริงๆใสจนแนมเห็นน้ำเลยนะคะ น้ำบ่ลึก ถ้าว่ามันถ้าว่าอากาศบ่เย็นก็ลงเล่นน้ำได้อะนะ แต่ว่ามันเล่นบ่ได้ตอนนี้มันหนาวมันสิบเอ็ดองศา นกเป็ดน้ำหลายหลายเมื่อคืนนี่ตอนฝนตกแล้วใหม่ๆ มื้อนี้บ่เห็นเลยว่าสิเอาขนมให้กินบ่เห็นเลย มันน่าจะออกมาเนาะจะได้เอาขนมให้มันเนาะ มีขนมอยู่ เดี๋ยวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังไปนำบ่มีเดี๋ยวรอเบิ่ง อันบ้านพักหม้องหม้องใหม่ถ้ามีนกเป็ดน้ำก็จะได้เอาให้นกเป็ดน้ำกินนำคนกินแหน่แบ่งสัตว์เลี้ยงไปนำ เจือจุนกันไปบ่แม่นคนร่ำคนรวยดอกค่ะแต่ว่าเออขนมบ่กี่ตังเฮาก็แบ่งให้สัตว์เลี้ยงมันได้กินแหน่เนาะให้มันลิ้มรสความแซ่บ บ่แม่นมันกินแต่อาหารใต้น้ำมันก็บ่แม่นวัฏจักรของนกดอก แต่ว่าเฮาก็ให้กินเนาะ ตามประสา ท้องฟ้าสวยงาม นี่ไงเห็ดลูกเห็นเห็ดหรือยัง อีบีบีมันซ่อนไส้หาเห็ดแม่ยางเตะเมื่อคืนนี้ ไปแล้วจ้ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีนะคะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บ